Say hi ครับทุกคนเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Abyss World นะ ก็เหมือนว่าจะเป็น map parkour map หนึ่งนะ ซึ่งผมก็เห็นมาสักพักแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งได้ลองเมื่อวานเองนะ และเมื่อหลังจากที่ผมเล่นไปได้แค่นาทีเดียวผมรู้เลยว่า กูต้องอัดเกมนี้แน่ๆ <laughs> มาเลยมา คือแหมจะมานั่งเล่นคนเดียวมันก็ไม่สนุกนะครับนะ เพราะฉะนั้นมา มันต้องเล่นแบบอัดคลิปไปเลย ทุกคนจะได้เห็นความเทพของเรา มาลุยฮะ เออเกมนี้ภาพสวยมากเลยนะ
Wow.
นี่นะ ไม่มีอะไรเลยครับ แค่กดกระโดดไปเรื่อยๆ เพราะตัวเรา เราแบบเดินได้แค่กระจิตกระจ้อยอ่ะ เออ แล้วเราก็ต้องไปด้วยการกระโดดกระโดดกระโดดไปอย่างนี้นะครับนะ ส่วนนี้เจ้าลูกไฟลูกนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็น checkpoint นะ นี่ตอนนี้เราได้มาสอง checkpoint แล้วนั่นก็คืออันบนนูนแล้วก็อันตรงนี้นะครับนะ
Okay.
ถ้าเราตายเราก็จะมาเกิดที่นี่ถูกไหม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โหลงแรงมีเจ็บตัวนิดหน่อยฮะ ตามเพื่อนไปครับ เพื่อนรอด้วยเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันไปไวโคตร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ยังไง ยังไง เอ้ย ไม่มีอะไรยากโถเอ้ย มันยังเด็กน้อยอยู่ โอ้โห โอ้โห นั่นแหละคือตัวอย่างที่ผิดครับ <laughs> แม่งกูไม่รู้นี่หว่า หลังคาแม่งลื่นขนาดนั้นน่ะ โอเค เอาใหม่ ใจเย็น ตึ๊บ ตรงนี้นิดหน่อย นิดหน่อยพอ นิดหน่อยพอ ปึ๊บ เอ้ย โอเค สวย โอเค สวยงาม โอ้โห เกือบแล้วหูพระเจ้า อ้าวมีเพื่อนตามมาครับ ต่อจากอันนี้มันคืออันไหนวะ ชิบหายละ เฮ้ย เพื่อนมึงรอกูด้วย เพื่อน โห มันไปคล่องมาก ไอ้เพื่อนคนนี้ รอก่อน ใจเย็น เราไม่อยากเดินคนเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันลื่น มันลื่น มันลื่น โอ้โอ้โห ห้ามขึ้นเด็ดขาด อันนี้มันตรงไหนแล้วครับเนี่ย ด้านล่างนี่ อ๋อ โอเค มีป้ายชี้อยู่ ชี้อยู่ให้เราโดดตรงนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ <laughs> ไปไป
This is, is not okay. This needs to stop now.
ไปก็อ้า โอเค เอาไปว่า skip ฮะ เอาละทุกคนหลังจากที่ผมตายไปประมาณ สองถึงสาม รอบได้ ผมก็มาอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ก็คือ โอ้โห แม่งกูไม่กล้าโดดไงประเด็นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห กดแบบค้างแบบสุดๆนะ เดี๋ยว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  มันติดป่ะ โอ้โห โอ้โห มีกระเด้ง มีกระเด้ง เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้เหมือนจะลงได้นะครับนะ เฮ้ย มันมีกล่องเหรอ ปีนลงไปได้ฮะ นี่ไง มีกล่อง เฮ้ย กล่องอะไรไม่รู้ครับ กด inventory ดู อ๋อ นี่ไง heal potion โอเค โอเค ผมว่าเราอาจจะโดดไปตรงนั้นได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล็งดีๆกัน ตัวแม่งก็ยืนไม่ตรง ฮัลโหล อุ๊บ โอเค สวย ทีนี้ ทีนี้ อือหือ แม่งกู เจ้ย โอ้ ตัวมันจะติดไหมเนี่ย กลัว กลัวตัวมันกระเด้งตกเหลือเกิน
Oh shit. Here we go again.
โอเค กลัวตัวมันกระเด้งตกเหลือเกิน
One eternity later.
เอาละฮะ เพื่อนๆทุกคนนะ ตอนนี้ผมเห็นวงสีขาวๆอยู่ตรงนู้นน่ะ เนี่ยที่สายลมมันกำลังพัดพาเราไปนะครับนะ ผมว่าตรงนั้นอาจจะเป็น checkpoint นะ เพราะฉะนั้นผมจะไปที่นั่นครับ โอเค ต้องรอด กูต้องรอดมา ฮึบ แม่งกูเก่งชิบหายเลยเกมอะไรก็ไม่รู้ฮะ มันคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย มาเล่นเนี่ย <laughs> เอาละฮะ ไป ไปยังไงก่อน อึ๊บ โอเค เดี๋ยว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  หืม มันไปได้หลายทางอยู่แต่ผมว่าทางนี้ก็โอเคนะ เนี่ยโดดไปเลยอะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เออวู้วู้วู้โอ้ โอเคครับ checkpoint สอง โอ้ my god อย่างน้อยคลิปนี้กูก็ไม่ไม่โง่แล้วอะเออ อย่างน้อยนะ <laughs> อย่าคาดหวังเลยจากผมมากนะครับนะ โอ้ยชิบหายแล้วไปยังไงต่อครับเนี่ย โอ้โห เราน่าจะต้องดำดิ่งลงไปเรื่อยๆถูกไหม จืบ โอเคมาทางนี้ต่อ เอ้ย อะไรเนี่ย slope เหรอ อ๋อ ลื่นฮะ อ๋อ โอเค ตรงตรงนี้จะลื่นนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องแรงหน่อย โอเค สวยงาม โอ้ อันนี้ก็เช่นกัน อู้หูแม่งมีรู ฮิปหาย โอ้โห ใครมึงสั่งมึงสอนให้มึงทำรูตรงนั้นวะ เอาละเฮ้ยเอ้ย วัดดวงว่ะ ส่งพลังให้ผมทีฮะ Holy shit slope อีกแล้วเหรอ อุ๊บ โอเค สวยงาม โอเค กะดีๆฮะ กะดีๆ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห อย่าแรง อย่าแรง <laughs> แรงเอ้ย จิบหาย ขึ้นยังไงครับ คุณต้องขึ้นตรงนี้ใหม่เหรอ โอ้พระเจ้าช่วย
Two thousand years later.
ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอเคสวยฮะ อันนี้ไม่ต้องแรง ไม่ต้องแรงขนาดนั้นอะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไปไงอะ เออเดี๋ยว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 ขอมุมกล้องดีๆหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บสวยงาม โอ้ยเดี๋ยวนะ
Hey!
เฮ้ยอันนี้ไปไงวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนนำหน่อยดินำหน่อย อ๋อไม่มีอะไรนะโอ้โห มัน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 ดูมันไหลแรงฮะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหเพื่อนแม่งไปโคตรคล่องเลยอ่ะเฮ้ย รอกันบ้างโอ้โหกูเจ็บอีก เดี๋ยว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  <laughs> ใจเย็นใจเย็น โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เท่ากับ โอเคอันนี้ขึ้นข้างบน โอ้ย มันไม่จบไม่สิ้นเลยจริง อันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปกระดึบเรื่อยๆอย่างนี้อย่างนี้อ่าแล้วแล้วทีนี้ก็มานี้ต่อโอ้โหแม่งยากจังวะ โอ้ย มันมาเริ่มใหม่เลย <laughs> แม่งเอ้ยกูจะร้องไห้ เอาละฮะตอนนี้ผมก็มาถึงไอ้เชือกตรงนี้แล้ว จุดที่เราสีม่องเท่งใช่ไหม โอเคแล้วมันไปทางไหนต่อนะ อ๋อโอเคตามทางนี้ฮะ ใจเย็น อันนี้เบาๆโอ้โหนี่ขนาดเบานะเนี่ย จึ๊บโอเคมาอันนี้อันนี้อาจจะต้องแรงกว่าเดิมนิดนึงโอเคนิดนึง อันนี้โอ้โห เดี๋ยวนะไปทางไหนวะ โอเคน่าจะตรงนี้นะ แต่แต่พอแต่แต่พออันนี้ ลงมาเลยไม่มีอะไรฮะ ตรงนี้จึ๊บหนึ่งจึ๊บหนึ่งโอเคสวย ฮึบ อ่าแล้วยังไงต่อครับโอเคมีด้านข้างนี้นะ เฮ้ย checkpoint อยู่ข้างหน้าโอ้ checkpoint อยู่ข้างหน้าแล้ว ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยมันมันจะติดหัวเปล่าวะ โอ้โหแม่งกูไม่กล้าโดดเลยดิโอเคน่าจะได้แล้วครับ โอเค โอ้โห อย่างน้อยก็สอง checkpoint แล้ววะ โอเคฮะ กูปิดคลิปได้แล้ว กูสบายใจแล้ว <laughs> เป็นยังไงบ้างนะทุกคนสำหรับ map parkour map นี้นะ Abyss World นะ ผมถือว่าเป็น map ที่สวยใช้ได้นะ คือแบบว่าลืมภาพ Roblox แบบสมัยก่อนไปได้เลยอ่ะ คือแบบเฮ้ยทำมาดีจริงแสงสีสวยงามนะครับนะ แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะมีต่อไปเรื่อยๆอีกเยอะใช้ได้เลยแหละ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็มาลองเล่นให้ดูกันขำๆแล้วกันนะ ใครที่เป็นเซียนๆหรือแบบไม่เซียนก็แล้วแต่นะ อยากลองเข้าไปเล่นก็ลองดูได้นะ ผมว่าสนุกดีนะ ไปไกลกันได้แค่ไหนก็ลองมาคอมเมนต์กันทิ้งไว้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวขอตัวไปโดดต่อ ไปไงวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร checkpoint อยู่นี่แล้ว ตายก็ไม่เสียดาย เออโอ้โห ขึ้นหลังคาเลย